สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบปลายภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อ8นะครับเป็นโจทย์ปัญหานะครับ ถามว่า A มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ 1,500 บาทนะครับ แต่ยังน้อยกว่าใน B นะครับ ซึ่งมีรายได้ทั้งสิ้น 9,000 บาทนะครับเขาถามว่าเดิมเนี่ยใน A มีรายได้มากที่สุดเท่าใดนะครับ ข้อนี้ขั้นแรกก็คือให้เราสมมุติตัวแปรนะครับในที่นี้เราก็ให้ x กันละกันนะครับ แทนรายได้ของ A นะครับ เสร็จแล้วเราก็อ่านโจทย์นะครับ แล้วก็วิเคราะห์ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างนะครับ บอกว่ารายได้ของ A นะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิม 1,500 บาท เพราะฉะนั้น x นะครับ บวกด้วย 1,500 นะครับ ยังน้อยกว่าใน B นะครับ ซึ่งมีรายได้ทั้งสิ้น 9,000 บาทนะครับ ก็น้อยกว่า 9,000 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาใช่ไหมครับว่า x มีค่า มากที่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็คือแก้สมการตัวนี้ก็จะได้ว่า x ก็จะน้อยกว่า 9,000 นะครับ ลบด้วย 1,500 นะครับ ก็จะเท่ากับ 7,500 นะครับ เพราะฉะนั้น x น้อยกว่า 7,500 หมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือหมายความว่ารายได้ของนาย A นะครับ มีไม่ถึง นะครับ 7,500 บาทนั่นเองนะครับ ก็คือรายได้มากที่สุดก็คือ 7,500 บาทนะครับ มีไม่ถึง 7,500 บาท เพราะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คืององูครับ